สวัสดีครับวันนี้ Kwang E-Lee จะพาพี่พาน้องไปเบิ่งการตำสาดไหลครับ การทอเสื่อจากต้นไหล กับพี่น้องบ้านศรีพ้นทองอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ต้นไหลบางพื้นที่เอิ้นว่ากกราชินี บางพื้นที่ก็เอิ้นว่ากกลังกา ต้นกกต้นไหล ลักษณะเดียวกันครับ ชื่อเอิ้นแตกต่างกันตามลักษณะของพื้นที่แต่ละหม่องแต่ละบอน ต้นกกสามารถขึ้นได้ดีบริเวณที่มีน้ำขังหรือว่าบริเวณชื้นแฉะ เป็นทั้งไม้ประดับเป็นทั้งไม้มงคลครับ
าม
คือตัวไหลนี่คือบ้านเฮานี่พากันเฮ็ดเบิดบ้านแม่นบ่
จ้ะ
ขออนุญาตถาม อีแม่เป็นคนตำสาดเนาะ
จ้ะ
หม่องเฮาอยู่นี่คือก่อนอื่นถามชื่ออีแม่ก่อนชื่อหยังได้น้อ
แม่ท่องสีเพิ่นก็เอิ้นแม่ริมเพิ่นก็เอิ้น
แม่ท่องศรีแม่นบ่
จ้ะ
แม่ท่องศรีอยู่บ้านใดครับ
อยู่บ้านศรีโพนทอง
อยู่บ้านศรีพ้นทองอำเภอ
อำเภอเกษตร
เกษตรวิสัย
จ้ะ
บ้านศรีพ้นทองอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ
จ้ะ
คือแถบนี้เพิ่นตำศาสตร์
จ้ะเพิ่นตำศาสตร์
เป็นชุมชนที่ตำศาสตร์เนาะ
จ้ะตำไว้ถ้าใส่นี่ล่ะ
ตำว่าจะใส่
แล้วเพิ่นก็ไปขาย
เหลือใส่ก็ขายแม่นบ่
จ้ะ
บัดนี้เขาก็ปลูกไว้อยู่หลังบ้านจังซี่เบิดทุกคน
จ้ะปลูกไว้ลางคนเพิ่นก็ปลูกตรงหน้า
ครับบางคนก็ปลูกทงหน้าแม่นบ่
ก็สิได้ มันก็หลายบัดนี้ลางคนเพิ่นบ่ตำเพิ่นก็ขายให้ผู้มาตำ
คือเฮาตัดตลอดมันก็ออกตลอดแม่นบ่ครับ
จ้านี่ก็มางามขึ้นก็ตัดออกมันก็ขึ้นใหม่อีก
เพราะแต่เฮาตัดเสร็จแล้วมันก็ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่แม่นบ่
จ้า
คือตัดได้ตลอดปี
จ้า
ขอให้แต่มีน้ำขอให้แต่มันซุ่ม
แต่ว่ามีน้ำว่าแต่บ่ห่มอันนี้มันอยากห่มจังหน่อย
คือให้มันอยู่ในแดดแน่ก็ดีแม่นบ่ครับ
จ้า
อันนี้ก็เอิ้นว่าต้นไหลแม่นบ่
ต้นไหล ต้นไหลตามศาสตร์
ต้นไหลตำศาสตร์บัดนี้เวลาเฮาเก็บนี่เฮาเก็บ
ปาดออกแต่มันขันมันแก่นี่ก็ปาด
ไอ้ คือเฮาเก็บต้นซ้ำใด
เก็บตามนี่ค่ะ
คือหลังจากที่ซ้ำเขาเป็นดอกนี่บ่
จ้า
ประมาณซ้ำนี่แม่นบ่
จ้า
เฮาตัดเอาเลยแม่นบ่
ตัดแล้วเราก็ไปตากซอยตากแห้ง
ซอย
ให้แห้งแห้งแล้วจะมาตำ
บัดนี้เวลาเฮาเก็บไปต้นนึงนี่เฮาไปซอยได้หลายปานใด
ได้สาม
ไปซอย3เซนแม่นบ่ครับ
เส้น จ้า
คือต้นซ้ำนี่เนาะ
จ้า
ต้นซ้ำนี่
จ้า
ต้นซ้ำนี่ก็ซ้ำกันกับไม้ตะเกียบเนาะประมาณนั้นเนาะ
จ้า
ต้นซ้ำกันกับไม้ตะเกียบบัดนี้เวลาเฮาไปเนี่ยเฮาไปตากก่อนหรือซอยก่อน
ซอยก็อะไรจังไปตาก
เฮาไปซอยก่อนค่อยไปตากแม่นบ่ครับ
จ้า
ไปซอยแล้วก็ไปตาก
จ้า
บัดนี้ตากโดนปานใด
ตากให้สีเขียวนี่กลายเป็นสีขาว
คือตาก
ให้สีตายก่อน
ให้สีเขียวที่เฮาแนมเห็นนี่เนาะ
จ้า
คือต้นเขียวๆที่เฮาแนมเห็นนี่ให้มันเป็นสีขาวออกเป็นสีขาว
ให้ออกเป็นสีขาว ตากให้สีตาย
ให้สีมันตาย
จังสีงาม
ให้สีมันตายก่อน
จ้ะ
เฮาค่อยเอาไปย้อม
จ้ะ
บัดนี้เฮาไปย้อมสีหยังครับ
สีเขียว เขียวสด แล้วก็สี แดงสด
เป็นสีย้อมผ้าแม่นบ่
ครับสีย้อมไหลค่ะ
เป็นสีย้อมไหล
จ้ะ
โอ้เขาเป็นสีย้อมไหลต่างหากเลยแม่นบ่
จ้ะ
เอาไปย้อม เวลาไปซื้อเขาเนี่ยบอกว่าเป็นสีย้อมไหลว่านั่นเถาะ
บ้านนี้เพิ่นขายเบิดบ้านบ้านนี้เพิ่นตำ
โอ้บ้านนี้ตำเบิดบ้านแม่นบ่
จ้ะ
คือตัวนี้นี่คือโตเฮาซอยไว้เนาะ
จ้ะ
ตัวนี้คือซอยไว้
ซอยไว้ได้ย้อม
มันในตัวย้อมแม่นบ่
จ้ะ
เฮาใส่สองสีเป็นหลักแม่นบ่ครับ
จ้ะ
สีแดงกับสี
สีแดงสีเขียว
สีแดงสีเขียวเป็นหลักแม่นบ่ครับ
มันสิมีหลายสีเลยค่ะ
มีหลายสีแล้วแต่ลายเฮาแล้วแต่เฮามักแม่นบ่
เฮาสิมักลายใดแน่
แต่ว่าของเฮานี่เฮาเน้นสีแดงกับสีเขียวเป็นหลักแม่นบ่
จ้ะ
ครับ นี่คือลักษณะของการย้อมเอาสีย้อมไหล
ค่ะ
ย้อมคล้ายๆกับย้อม
คือย้อมไหมเนี่ยค่ะ
คือย้อมไหมลักษณะคล้ายๆกันแม่นบ่ครับ
ต้มใส่กะละมัง
ต้มใส่กะละมัง
กะละมังใส่หม้อ
ครับ บัดนี้หลังจากเฮาย้อมแล้วเฮาถิ่มไว้โดนปานใดครับ
ถิ่มไว้เฮาก็เคี่ยวไปปีนให้มันกินนั่นมาล่ะ
ให้มันกินสี
เออกลับไปกลับมา
ขณะที่อยู่ในหม้อต้มนี่แม่นบ่ครับ
จ้ะมันฮ้อนอยู่นี่ แล้วก็ปีนทางนั้นก็ปีนทางนี้เฮาก็คมลง
ครับ
แล้วก็
ตัวนี้มันกินสีแล้วเนาะ
จ้ะนี่กินสี
คือกินสีแล้วตัวนี้คือบ่ได้ย้อม บ่ได้ย้อมคือตัวนี้ย้อมแล้วกินสีแล้ว
ย้อมแล้วนี่สี
ครับ
ย้อมแล้ว
นี่ลักษณะแบบนี้ บัดนี้เฮาตำจังไดอีแม่
ตำนี่แม่ตำ ก็สอด
บัดนี้โต๊ะนี้เขาเอิ้นอีหยังอีแม่นี่
อันนี้ฟืม
อันนี้ฟืมแม่นบ่
จ้ะอันนี้ทั้งเคี่ยตำ
อันนี้ทั้งเคี่ยตำ
จ้ะอันนี้ไม้
คือไอ้ตัวไม้ตัวนี้เพิ่นว่า
อันนี้ค้ำขึ้นไหมคะ ค้ำให้มันเค็งไง
เอาค้ำให้มันเข่งแม่นบ่ ลองเอาขึ้นได้บ่อีแม่
ได้
เอาขึ้นให้มันเข่ง
จ้ะ เดี๋ยวแม่เฮ็ดดีเพิ่นเบิ่งก่อน
คือเสือกเข่งแม่นบ่ครับ
จ้ะ
บัดนี้เสือกที่เฮาใส่เป็นเสือกหยังเนาะอีแม่
เสือกอัน
ดูน้องดีๆนะช่วย
เสือกอันหยัง
ช่วยพ่อเด้อ
เสือกฟางบ่
ซักผ้าอ้อมเด้อ
ต้องสอด
ซักผ้าอ้อมนี่น้องเด้อ
มีไม้สอดแม่นบ่
จ้านี่ไม้สอด สอดตาม เอากระสอดนี่มานี่ สีขาวตกสีขาวกับสีขาวตกสีแดงเอาสีแดง
มาเนี่ยเวลาเขาตกสีขาวแล้วเนี่ยตัวต่อไปที่เขาสอดคือสี
สีเขียว
เอาสีเขียวแม่นบ่ครับ
อันนี้เกี่ยวอะไรนี่ เอาคืนสองเส้นนี่คือเกี่ยวอะไร
หมายความว่าเส้นที่สองมาเขามาเกี่ยวอะไร
จ้า
บัดนี้เวลาเกี่ยวเขาเกี่ยวจังไดครับอีแม่มึง
อันก็เอาใส่สองเส้นเอาขาวใส่สองเส้น
ครับ
ก็เอาอันนี้ใส่สามเส้นก็ เอาขาวติดนี่นี่ นี่ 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 เขาก็สลับไป
ขาวสลับเขียว
จ้านี่มาหอนนี่ก็เอาใส่สองเส้นมันก็จะขึ้นสลับ
ใส่สองเส้น
สลับไล่
มันก็จะเป็นดอกเนาะ
จ้า
มันจะเป็นดอกแม่นบ่ครับ
มันจะเป็นดอก
เป็นดอกเป็นลายแม่นบ่เป็นดอกเป็นลาย
จ้า
บัดนี้หัวท้ายเขาเก็บจังไดครับหัวท้ายเขาเก็บจังได
พอตาเขาก็เก็บแบบนี้แล้ว
เขาสอดเข้าไปเก็บ
นี่ ได้แล้วนี่
คือเก็บหัวเก็บท้ายเก็บจังซี่เลยแม่นบ่
จ้า
คือทุกเที่ยวทุกเส้นที่เฮา
ทุกเส้น ที่เป็นครูกะมันจะเป็นครูเป็นครูไปนะ
ตำ ครับ เส้นเดียวเฮาเก็บเส้นเดียวถ้าเป็นคู่เฮาเก็บคู่คือกัน
จ้า เก็บไปเรื่อยๆไปเก็บ ไหลลงมันจังสิได้งาม
คือหลังจากที่มันแห้งแล้วแม่นบ่เฮาก็มาไล่ให้มันแน่น
จ้า
ไล่ให้มันแน่นเองมันก็จะงามแม่นบ่ครับ
จ้า
คือเอามือไล่เลยแม่นบ่
ไหลลงสิ
โอ้เอามือไล่จังซี่ให้มันแน่น
จ้า
ผืนหนึงนี่เฮาเอายาวมาได้ครับ
ยาวอยู่
ประมาณ
มันที่เป็นสี
ที่เฮาตัดผืนหนึงผืนหนึงต่อผืน
ให้มันขีด เที่ยงห้องเฮียนแต่ละผืนละผืน
โอ้เฮาตำยาวแม่นบ่
ยาวจ้ะ
เฮาตำยาวของเฮือนหนึง
จ้า
ของเฮือนหนึงก็ประมาณ เท่าใด3เมตร4เมตรพุ่นตัว
จ้า แต่นี่มันผืนน้อยเด้อันนี้มันผืนน้อยนะ
โอ้มาดันเขาจังซี่ให้มันแน่น บัดนี้ไล่แล้วแต่เฮามักไล่แม่นบ่
จ้าแล้วแต่เฮาสิมา
เฮามักไล่
อันเฮามากไล่แต่เฮาตามไล่น่ะ
แล้วแต่เฮาออกแบบเอาแม่นบ่ครับ
จ้า
แล้วแต่เฮาออกแบบเอาแต่ว่าตัวเสือกตัวนี้นี่มันก็ซับกันแม่นบ่
แม่ จ้า
ที่อยู่ในฟืมนี่แม่นบ่มันซับกันซับแขวกันแม่นบ่ครับ
จ้าก็มันก็มีกลางนี่ คันสอดนี่ก็มาสอดนี่ นี่ มันก็เป็นครูเป็นครู
โอ้มันก็เป็นครูเป็นครูตัวหนึงสอดหู้ตัวหนึงสอดแขว
เออ
ประมาณนั้นเขาเอิ้นว่าฟืมตำฟืมตำศาสตร์
เพิ่ม ตำตา จ้าคันเราไล่นี่ก็สิงามเด้ อันนี้ไล่หนึ่งเด้ทางนี้
โอ้หมายความว่าสองข้างเป็น
ทางนี้ไล่สิ่งเพิ่นเอิ้น
โอ้ตั้งแต่อีกไล่หนึ่ง
จ้า
แสดงว่าฟืมอันเดียวนี่มันมีอยู่สองไล่
มีสองไล่
คือไล่หน้ากับไล่หลังแล้วแต่เฮามัก
อันนี้เฮากลางแล้วเฮาเอาเก็บเอาไล่เองนะ
คืออวยได้ ครับ
เก็บเอาไล่เอง อันทางนี้ตามขึ้นมันจะไปไล่เอง
ครับ ถ้าเขาตำเบิดมือนี่เขาจะได้ผืนหนึ่งบ่
บ่ได้ตามเบิดมือ <laughs> ค่าหลาน
บ่สมมติว่าเขานั่งตำเบิดมือเขาได้ผืนหนึ่งบ่
บ่ได้
บ่ได้บ่อีแม่
บ่
ได้ยาวบ่ได้
แต่ว่าคันมีผู้สอนให้อาจสิได้ คันตื่นขึ้นตำตาสาดเลยนี่สิได้
ได้อยู่แม่นบ่
ให้ผู้หนึงสอนให้ นี่มีผู้ที่มีแต่นั่นแหละไพ่นางไพ่
คือสมมติว่าถ้าเฮาเฮ็ดสองคนผู้หนึงสอดผู้หนึงตำแม่นบ่
ได้
ได้อยู่แม่นบ่ แต่ว่าส่วนใหญ่นี่เฮาตำผู้เดียวเฮาตำสองคน
ตำผู้เดียว
ตำผู้เดียว
กับแม่เราตำผู้เดียวอยู่ก็มัน
สอดเองตำเอง
จ้า
แต่ว่าผู้บางคนนี่เพิ่นก็ให้ผู้หนึงสอดผู้หนึงตำ
จ้ามันจังไหนเลย
จังได๋เร็วแม่นบ่ ถ้าแม่นขายนี่เฮาขายราคาเท่าใด
มันสิแพง
คือถามว่างามบ่มันก็งามหนาบ่มันก็หนาเนาะ
จ้า
เออหนาแล้วนี่
ถ้าเฮ็ดบ่มีคุณภาพมันก็บ่มีผู้มาแข่ง
ครับ
เราต้องเฮ็ด
ปกติเฮาขายผืนเท่าไหร่
แต่ว่าแม่บ่เคยขายยาเขียนก็ตำใส่
โอ้ยตำใส่จังได๋ทนสิใส่อีแม่บัดเนี่ย
ตำไปก็ใส่แล้วนึกอ่ะพี่น้องมากก็หายไปตั้งแต่
สมมุติว่าจะซื้อน้ำสิขายผืนเท่าใด
แม่บ่เคยขายสา
บ่เคยขายสาด
จ้า
บัดนี้พี่น้องเพิ่นขายผืนจังไดบัดนี้
กะเพิ่นบ่เห็นเพิ่นขายจังซี่มีแต่เพิ่นตำมาแต่ใส่ ตำไปแน่ก็เศร้าแหมมาตำถึงได้ขาย
คือเฮ็ดใส่บ่ได้เฮ็ดขาย
จ้า
บ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพว่าซั่นเถาะ
แต่ว่า
ว้ายเฮ็ดจังไดหาลูกหลานเด็กใส่น้ำเฮ็ดจังไดนี่
มันก็ตามมันบ่ได้หลายเด้มันก็ยากเนาะ
จะได้มัดจำไว้ก่อนเด้อสาดพื้นนี่
เสียเป็นมากแม่นบ่
คือขายบ่ขายนี่บ่ฮู้ล่ะแต่ว่าสิมัดจำไว้ก่อน
มัดจำจังได
โอ้ยมัดจำเงินเลยเนาะแล้วก็สิมาเอาแล้วเนาะ เพราะว่า ศาสตร์มันหนา
สารมันหนา
คือศาสตร์มันหนาเฮาเฮ็ดเองเฮ็ดเองใส่เองแม่นบ่อีแม่ มานี่ตามที่ใส่มานี่โดนปานใดอายุการใส่งานมัน
ก็โดนอยู่แล้ว
ประมาณว่า จักปี
เฮ็ดดีบ่ให้ตากฝนตากหยังหรอกมันก็ จนนี้จากแล้ว มันเป็นไหลแหม
คือถ้าแม่นบ่ตากแดดตากฝนเนาะคือใส่อยู่ในบ้านนี่
แม่
จนว่าได้ลมหายตายจากนี้จากกันหมดแล้วว่าติ
รักษาได้
ถ้ารักษาได้
จ้ะ
คือ หนึ่งโตเชือกมันก็แข็งแรงเนาะ โตเชือกแข็งแรงสองโต ไอ ตัวไหลมันบ่ ตัวไหลเฮาตากได้ เฮาตากได้เป็นไหลแก่ เป็นไหลแก่คือแก่ก็บ่ได้แก่แห้งอ่อนก็บ่ได้อ่อนแห้งเอา
เอาพอดี
เอาพอดีพอดีนี่คืออายุใส่งานมันจะโดนแม่นบ่อีแม่
จ้ะมันแก่อะไรมันก็อันค่อยแหม
ถ้าแก่หลายมันก็พลอย
จ้ะ
ถ้าอ่อนหลายก็พลอยคือกัน
บ่
มันบ่เหนียว
มันสินุ่มอ่อนนุ่มเหนียว ถ้าแก่นี่มันจะพลอยมันเข้าขับเข้าอย่าง
คือถ้าอ่อน คือ ถ้าแก่หลายมันพลอย
จ้ะ
ถ้าอ่อนกว่านี้มันเป็นยังไงก่อน
อากาศให้พอดีแบบ บ่ให้แก่เกินให้พอดี
ถ้าอ่อนกว่านี้มันก็น้อยมัน อ่อนแห้งแมันบ่
จ้ะ
มันใส่บ่ดี
จ้ะ
แต่ว่า คำว่าพอดีพอดีก็คือตามที่ทายให้เบิ่งกำลังออกดอกแม่นบ่ครับ คือไหลกำลังออกดอก
หน้านี่มันจะออกดอกหน้าฝนบ่ออกดอกเลยหน้าแล้งมันจะออกดอก
หน้าแล้งออกดอก
จ้ะมัน
คือหน้าฝนบ่ออกดอก
ต้นมันแก่แหมมันก็เลยออกดอก
บัดนี้ช่วงมันบ่ออกดอกเขาสังเกตจังไดว่ามันพอเก็บ
ก็ไปเบิ่งค่ะมันงามสมควร ตัดดูมันก็ได้ดูแหมถ้าตัดออก เดือนหนึงตัด3 เที่ยก็ได้
คือเดือนหนึ่งตัด3เทื่อ คือโดยประมาณแม่นบ่
จ้ะ
โดยประมาณก็คืออาทิตย์ประมาณแสดงว่าประมาณ10มื้อเขาก็ตัดได้ที่เขาปงออกมานี่ประมาณ10มื้อเขาก็ตัดได้แม่นบ่ครับ
ว่าถ้าเอาฝุ่นใส่แดงสิมันงาม
ยายกับเมื่อเด้อ
จ้า
นี่คือศาสตร์ครับนี่คือศาสตร์ เอาเห็นคร่าวๆกับพ่อ
ไปเด้อ
เห็นคร่าวๆกับพ่อ ให้พี่น้องในหัวได้เห็น ลักษณะของการตำศาสตร์ ก็ถือว่าคล้ายกับการตำผ่าบอก็คล้ายๆกัน แต่ว่าความแตกต่างของ
คือคนตำผ้าไหมล่ะ
ครับคือความแตกต่างอยู่กับฟืม
คุณเหรอค่ะตำสุดเลย
ตำสุดเลยแม่นบ่
อันเพื่อมันก็ไปแม่กับอันเล็กนี่ มันก็ได้พื้นหนึ่ง แม่
คือหมายความว่าไอ้เฮาวัดแล้วแม่นบ่ครับ
จ้าวัดแล้ว
คือแต่มันสุดต่อกันคือหัวถ่ายต่อกันได้พื้นหนึ่ง เพราะว่าเฮาวัดเชือกแล้ว
จ้า
แสดงว่าแต่ละผืนถ้าเกิดต้องมาสอดฟืมใหม่สอดฟืมใหม่แม่นบ่ ทุกผืนต้องมาสอดฟืมใหม่
เพิ่นวัดแล้วเพิ่นเฮ็ดได้พื้นหนึ่งเลย
ครับ
อันกี้นี่วัน
ครับคือกีนี่เป็นกีที่เฮาตำ เที่ยวละผืน คือสุดเชือกก็คือได้ผืนหนึ่ง
จ้า
สุดเชือกผืนหนึ่งพอแต่ได้ผืนหนึ่งก็มาเก็บแล้วก็มา ห้อยไหม
ปาดออกเขาก็มาห้อยไหม
ปาดออกก็มาห้อยฟืมใหม่
ห้อยฟื้นไหมเราก็ตำไป
ก็ตำไหม
ตำไปบาด
อ๋อตำสุดชนกัน
ถ้ามันสู้กับปาดออก
คือบ่ได้ม้วนคือบ่ได้ม้วนคือตำหกผ่าไหมเนาะ บ่ได้ม้วนตอนนี้ผืนต่อผืนผืนต่อผืน
กลางเป็นวงมันก็เลียนไป
ครับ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 สันยาวก็ขึ้นด้วยกัน ออกแบบกับกีเป็นบ่
จ้า
โตกีเป็นโตกำหนดความยาวเป็นบ่ครับ
ผู้สร้างเขาเฮ็ดเอง
ครับคือสร้างมันออกแบบให้เองว่ากีซ้ำนี่ในสารยาวซ้ำนี่ บ่มีเคล็ดลับหยังเลยเป็นบ่
ขออนุญาตค่ะคุณยายสวัสดีค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก
ผู้หนึ่งผ่านผู้เดียวผู้หนึ่งสวัสดีค่ะ
บ่ว่าสิเป็นทั้งฟังทั้งผลฟังทั้งนี่ก็คือกันเวลาเขาเก็บขอบแม่นบ่ครับ
ค่ะ
คือเก็บขอบ
เฮ็ดคือกันเบิดจ้ะสุดคุณอันนี้ก็สุดคุณ
คือกันเลยเก็บคือกัน หน้ากว้างนี่กว้างเท่าใด
อันนี้นี่มันเม็ดหนึ่งบ่อันนี้อันไหลมันสั่นก็เลยกลางยับเข้ามา
ครับ
คือเทียมันยาวกับกลางสุดเลยเม็ด
คือหน้ากว้างประมาณเมตรหนึ่งเนาะ
จ้ะ
แต่กำลังเก็บง่ายนี่ล่ะ
จ้ะ
กำลังใส่พอดีพอดี
จ้ะ
บ่ฮู้ละจังใดก็สิฝากคู่วุฒิมา
เสียพื้นนี่
จะเอาพื้นนี่พื้นที่ต่ำแล้วมีบ่ พื้นที่ต่ำแล้วนี่มีบ่อีแม่
มีอยู่อันก็ค่อยจะใส่นี่ล่ะ
โอ้ยเอามาเอามาเอามา
ถ้าเราผู้หนึ่งผู้หนึ่งก็อยากได้เบิด
บ่ได้จะได้เบิดทุกคนอยากได้อยู่ผู้เดียว มาเพื่อเบิ่งนะมาเพื่อเบิ่งเนี่ย เพื่อให้พี่น้องเห็นน้ำเพื่อให้พี่น้องอิจฉามันกันสารงามๆเนี่ยนะ นั่น
ยังล่ะ
เนี่ยสารงามๆอามาดค่ามาราคาเบิ่งมานี่พื้นนี่นี่ อีแม่ไว้ยังไหน
เฮ้ยแม่สิว่าเท่าไหร่เนาะ บ่เคยขาย
เอาม้วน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 อีแม่ม้วนม้วนม้วน
แต่เขาประกาศขายของกับ300คนแล้วเพราะว่ามันแพงทีละผู้เสือ
เท่าใดก่อนที่ว่านั่นน่ะ
แม่ว่าจะ300เพราะว่ามันแพง
บ่ว่าแพงจักเทื่อของตำยาก ของตำยากเอาถือบัง พื้นนี่นี่เป็นพื้นแรกแหกหมัน ที่ Kwang E-Lee จะมาซอยเนาะ300บ่ต่อแล้วนี่300บ่ต่อ